แต่ต้องร้านดั้งเดิมนะ ร้านร้านใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็หวานๆเนี่ยร้านดั้งเดิมเนี่ยอร่อย รสชาติดี เป็ดตัวใหญ่ๆเนี่ยพอหั่นมาแล้วเนื้อมันจะนุ่ม แม้เนื้อนุ่มอร่อยเลย อืม กินกับกวางตุ้งเลยนะเออโหสุดยอด ร้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขากินกับไอ้พวก ถั่วงอกใช่ไหมเราไม่ชอบ เราชอบกินแบบเนี้ย มัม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 นี่ดูเป็ดดูเป็ดชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตัวใหญ่ๆของเขาขายดีไง เขาจะทำวันต่อวันแล้วก็หอม เป็ดย่างนะจ๊ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ มาคิดมา กินบะหมี่กันดีกว่า เอ้า ฝนจะตกไหมเนี่ย เราไม่ได้เอาร่มมาเลยเนี่ยฝนจะตกไหมเนี่ย
เหลืองจริงๆ
โอ้ หลังจากหลังจากสู้กับเชลีนมาทั้ง มันอ้อนจริงๆเลย แล้วมากับพ่อต่อนี่มันจะอ้อนหนัก พ่อกล้าขัดใจไหม อืม นุ่มไหมเส้นเขานุ่มเนาะ แต่ย่ากินย่าก็ไม่เอากระเทียมเจียวเพราะว่าย่ากินไม่ไหว อืม เอ็ม มา เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว จะหมดแล้วเนี่ย เป็ด เป็ดย่างเป็ดย่าง จะให้ดูเป็ดหน้าร้านนะ เป็ดตัวเบลเลอร์เลย อืม เขามีพวกน้ำซุปนะแต่แบบภัตตาคารจีนอ่ะ ไปถึงระนองเลยระนองแล้วกินกับซาลาเปาฝั่งนู้นน่ะมีซาลาเปาด้วย ตรงนี้จะเห็นเป็ด นี่เป็ด เป็ดอยู่ในตู้ เป็ดย่างจ้ะเป็ดย่าง เนี่ยย่าย่าหลินจะกินหมดแล้วเนี่ย <laughs> ขนาดอิ่มอิ่มนะเนี่ย กินข้าวมาแล้วนะเนี่ย ยังต่อได้อีกดูสิ เลี้ยงได้ไหมเนี่ย <laughs> เลี้ยงไหวไหมเนี่ย